ฝันเป็นจริง งวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่น 3 6 เลขชุด 2 ตัว 34 35 37 38 63 64 67 68 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขชุด 2 ตัว 63 เข้า 2 ตัวล่าง เลขชุดคู่เงินงวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่น 1 เลขเด่นรอง 5 เลขชุด 2 ตัว 15 16 18 19 51 56 58 59 81 85 86 89 91 95 96 98 เลขชุด 3 ตัว 815 716 918 419 651 356 058 259 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขเด่น 3 เข้าหลักหน่วยล่าง นิตยสารเงินล้านงวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่น 8 7 1 เลขชุด 2 ตัว 73 76 72 75 13 16 12 15 83 86 82 85 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขชุด 2 ตัว 56 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 65 เลขชุด 2 ตัว 36 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 63